ผืนนี้เรียกซิ่นตีนจกเก้าลายบ้านหาดเสี้ยวนะคะ จากจังหวัดสุโขทัยค่ะ ต้องขออธิบายที่มาและที่ไปนะคะ ซิ่นตีนจกเก้าลายนี้นะคะ ผ้าบ้านหาดเสี้ยวเดิมจริงๆแล้วนะคะ เป็นผ้าที่มีการจกหรือวิธีการก็คือการปักมือบนด้ายที่ว่างเปล่าคนทอจะต้องจำลวดลายต่างๆ แล้วก็ปักลงไปบนผืนผ้าให้ได้ลวดลายตามที่ท่านเห็นอยู่นี้นะคะ ซึ่งเป็นงานที่ยากมาก 1 ผืนใช้เวลาประมาณ 1 เดือนทีเดียวค่ะ ทีนี้ราคาจึงสูงมากนะคะ เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ผืนละขั้นต่ำ 5,000 บาทนะคะ คุณสาธรโสรัตน์ประสบสันติจึงมีแนวคิดนะคะว่าทำอย่างไรจึงจะรวมผ้าทั้ง 9 ลายไว้ในผืนเดียวแล้ว ราคาทุกคนสามารถจับต้องได้นะคะ จึงออกแบบโดยการให้คนทอทอเชิงเปลี่ยนลายไปเรื่อยๆ จนครบทั้ง 9 ลายนะคะ โบราณตามความนิยมของบ้านหาดเสี้ยวแบบนี้เลยค่ะ นั่นหมายความว่าคนทอจะต้องจดจำมากขึ้นนะคะ จำลายที่ 1 จำลายที่ 2 จำลายที่ 3 จำลายที่ 4 จำลายที่ 5 จนถึงจำลายที่ 9 ดังนั้นใช้เวลาทอนานกว่าปกติแน่นอนค่ะ แต่เป็นการรวบรวมลายทั้ง 9 ไว้ในราคาที่ถูกกว่านะคะสำหรับนักอนุรักษ์นักสะสมเราแนะนำเลยค่ะ ผืนนี้ตัวซิ่นสีเขียวนะคะ เรียกว่าซิ่นตะล้อแล้วต่อเชิง 9 ลาย ฝีมือเนียบๆนะคะ นุ่งแล้วต้องมีคนมองแน่ๆ กล้ารับประกันค่ะ สนใจนะคะ ราคา 8,500 บาทเท่านั้นนะคะ ทักถามไถ่ครูรินเข้ามาได้เลยค่ะ